สวัสดีครับนักสืบและนักส่อง AV ระดับมืออาชีพทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สบายตัวแชนแนลนะครับวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรให้มาทุกคนติดตามเนี่ยมารับชมกันได้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ใครไม่รู้ว่าจะไปไหนหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยแค่คุณก็มานั่งหน้าคอมและคลิกเข้ามาในช่องสบายตัวของเราเนี่ยแค่นี้คุณก็จะสบายตัวไปอย่างง่ายดายเลย
คำเตือนคลิปนี้สร้างมาให้สำหรับนักสืบและนักส่องเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่มีภาพหลุดหรือภาพขาดอะไรให้ดูกันหรอกนะอาจจะมีคำพูดไม่เหมาะสมมาบ้างยังไงก็เตรียมพร้อมสบายตัวกันได้ที่สำคัญเด็กอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่อย่าลืมเตรียมวอร์มข้อมือให้พร้อมกันด้วยล่ะไป
เริ่มเรื่องมานางเอกของเราก็ได้มาทำงาน วันนี้นางเอกของเราจะมารับเปิดบริสุทธิ์หนุ่มๆกันนะครับ นางเอกก็ได้เข้ามาคุยกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนก็ได้ถามว่าวันนี้ประหม่าไหม นางเอกก็ตอบไปว่าใช่ค่ะ แล้วเพื่อนก็บอกว่าหนุ่มบริสุทธิ์ของเราเนี่ยก็คงจะประหม่าเหมือนกันนะ แล้วเธอไปไหนมาล่ะเนี่ย นางเอกก็บอกว่าไปหาเวลาช้อปปิ้งมานิดหน่อย งานที่นี่ยุ่งมากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนก็บอกว่ายุ่งมากๆเลยครับก็เลยไม่มีเวลาออกไปหาอะไรกินสินะ ของกินเต็มโต๊ะไปหมดเลย นางเอกก็ถามไปว่ามีอะไรให้กินบ้างคะ เพื่อนก็บอกว่าอยากกินอะไรก็หยิบไปได้เลย นางเอกของเราก็ได้หยิบปลาหมึกอบแห้งขึ้นมา แล้วก็พูดว่าฉันชอบกินปลาหมึกอบแห้งมากๆ เพื่อนก็บอกไปว่าเอาเลยครับ จัดการช่วยตัวเองได้เลย แล้วนางเอกก็เดินกลับเข้าไปในห้องแต่งตัว แล้วก็เข้าไปกินปลาหมึก พอกินเข้าไปก็เริ่มมีแรง ตาก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า ได้เวลาเริ่มลุยกันแล้ว เริ่มฉากที่หนึ่งได้ ภาพก็ตัดมาที่หนุ่มคนแรก ได้มาคุยอยู่กับเพื่อนร่วมงานของนางเอก ดูเหมือนจะเกรงๆ เพื่อนร่วมงานก็เลยบอกมาว่าทำตัวตามสบายนะครับ เราจะถ่ายทำกันในห้องนี้ แล้วคุณอายุเท่าไหร่ล่ะครับ หนุ่มคนนั้นก็ตอบว่าผมอายุ 23 ปีครับ มีแฟนแล้วหรือยังล่ะ ยังเลยครับ แล้วนายชอบดารา AV แบบไหนล่ะ ผมชอบแบบที่มีจิมมี่สวยๆสะอาดครับ เพื่อนร่วมงานก็บอกไปว่าเตรียมตัวได้เลย ถูกใจนายแน่วันนี้ ดาราที่จะเปิดบริสุทธิ์คุณเนี่ยตรงตามสเปคเลย แต่ยังไงก็พยายามอั้นเอาไว้ให้ดีล่ะ อย่าเสร็จออกมาเร็วล่ะ ก่อนที่คุณจะได้โชว์ลีลา ไม่งั้นหนังจะสั้นเกินไปจะขายไม่ได้ราคาเอา พระเอกก็บอกว่าผมจะอั้นไว้ให้ถึงที่สุดครับ แล้วนางเอกก็เดินมา เพื่อนร่วมงานก็แนะนำให้นางเอกรู้จักว่านี่หนุ่มที่เธอจะมาเปิดบริสุทธิ์นะ แล้วทั้งสองคนก็ทำความรู้จักกัน จากนั้นก็เริ่มฉากแรกได้ ทั้งสองคนก็ได้เล้าโลมกัน แล้วก็ได้ปั๊มปั๊มกันจนหนุ่มคนแรกสบายตัวไปเลย แล้วก็มาเริ่มฉากที่ 2 ได้ เป็นฉากที่นางเอกจะต้องชักไอติมของเด็กถ่ายภาพให้เสร็จ ภาพก็ตัดมาที่เด็กถ่ายภาพกำลังเดินเข้ามาในห้อง แล้วก็มาบอกว่าผมจะมาถ่ายรูปโฆษณาครับ ถ้าคุณไม่ว่าอะไร ผมถ่ายตอนนี้เลยนะครับ นางเอกก็บอกไปว่าได้เลยไม่มีปัญหา เด็กถ่ายภาพก็พูดมาว่า ผมมีชุดมาให้ด้วย ยังไงก็รบกวนเปลี่ยนให้หน่อยนะครับ แล้วนางเอกก็เปลี่ยนชุดต่อหน้าช่างภาพเลยทันที พอใส่ชุดเสร็จก็ให้ช่างภาพถ่ายรูป จากนั้นนางเอกก็ลุยให้ช่างภาพควักไอติมออกมา แล้วก็จัดการไอติมของช่างภาพจนละลายคาปากไปเลย แล้วก็ได้เวลาของฉากที่ 3 นางเอกจะต้องมารับบริการลูกค้าที่ยังไม่เปิดบริสุทธิ์ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านบริการแห่งหนึ่ง หนุ่มคนที่ 3 ของเราก็ได้มาติดต่อเพื่อจะขอรับบริการ พอเขาจ่ายตังค์เสร็จก็เข้ามานั่งรอในห้อง แล้วสักพักนางเอกก็เดินเข้ามานั่งคุยด้วย ทั้งสองคนก็ทำความรู้จักกัน แล้วจากนั้นก็พากันไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จก็ได้เวลาแล้วสิครับ นางเอกก็ได้เริ่มบุกตะลุยไอ้หนุ่มนั่นจนเสร็จฟินสบายตัวไปเลย แล้วมาถึงฉากที่ 4 นางเอกก็ต้องมารับบทเป็นเลขา นางเอกก็โดนจับได้ว่ากำลังคบหาใครในบริษัทอยู่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎระเบียบในบริษัท หัวหน้าก็ได้กำลังต่อว่านางเอกอยู่ แล้วจากนั้นหัวหน้าก็ได้เริ่มเล้าโลมตัวนางเอก และทั้งสองคนก็ได้ปั๊มปั๊มกันจนหัวหน้าฟินสบายตัวไปเลย มาถึงฉากที่ 5 เพื่อท่านสมาชิก AV ภาพก็ตัดมาที่หนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งช่วยตัวเองอยู่ แล้วนางเอกของเราก็วาร์ปมาอยู่ในร่างยมทูตสาว เธอก็ได้เริ่มจัดการกินไอติมของไอ้หนุ่มนั่นทันทีจนฟินสบายตัวไปเลย ได้เวลามาถึงฉากสุดท้าย ฉากโบนัส นางเอกของเราก็ได้อยู่ในห้อง แล้วก็ได้นั่งช่วยตัวเอง จนเสร็จฟินหมดแรงกันไปตามๆกัน
อ้าวยังไงก็จบไปแล้วนะครับ ไปสบายตัวกันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ